สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาชม ความพร้อมของสมรศิลป์ซาวด์นะครับ วันนี้เรามากับวงคอทองแดงนะครับ อันนี้เป็นตู้ low ที่ใช้ครับ เป็นโบวี21 นิ้วนะครับ แล้วก็เสียงกลางก็จะเป็นอเมซอนนะครับ 12 นิ้วนะครับ 6 ใบครับ low ข้างละ 12 ครับ ผมพาไปดูขุมกำลังนะครับ อันนี้เป็น ขุมพลังที่เราใช้นะครับ วันนี้ครับ เป็น ขับเบสเป็นทาร์ปเมกา9002นะครับ ครับเสียงกลางเนี่ยเป็นทาร์ปไอ6000นะครับ แล้วก็จะมีมอนิเตอร์จะเป็น AJ 3000นะครับ ตู้โหลดแล้วก็มี XR 18นะครับ วันนี้เราใช้ ไมค์สดนะครับ อันนี้ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่มือคีย์บอร์ดรูปหล่อครับประจำวงคอทองแดงนะครับ อันนี้มือกีตาร์รูปหล่อครับประจำวงคอทองแดงนะครับ น้องแตงนะครับ อันนี้อาจารย์ปืนกำลังซาวกลองนะครับ ที่ใช้เป็นไมค์สดนะครับ สวัสดีครับ นี่มือกลองรูปหล่อครับ ป๋าจอนเนิร์ดนะครับ นี่เป็น percussion นะครับ